นางผ่องศรี แซ่จึง อายุ เจ็ดสิบสาม ปี เป็นข้าราชการบำนาญ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษสองสมัย และอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดศรีสะเกษอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่ แปด ตำบลเมืองคง อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษคู่สมรส นายประวีน แซ่จึง อาชีพนักการเมือง เป็นผู้ที่คร่ำหวอดในสังคมทุกระดับ ทั้งราชการ พ่อค้า ประชาชน และนักการเมือง ถือได้ว่าเป็นผู้ใกล้ชิดและรับใช้สังคมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลายคนต่างกล่าวถึงด้วยความรักและเคารพว่าแม่ผ่องหรือครูผ่อง แม้จะมีฐานะระดับคหบดี แต่ยังคงใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง และยังอุทิศตนช่วยเหลือสังคม เป็นที่พึ่งของประชาชน ได้รับการยอมรับของผู้คนทุกหมู่บ้านทุกชุมชน เป็นผู้นำในการลดละเลิกอบายมุขในงานประเพณีท้องถิ่น ตลอดจนงานศพที่สำคัญยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อีกทั้งยังดำรงตนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนทุกกลุ่ม โดยยึดหลักคุณธรรมห้าประการคือ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู สู่การปฏิบัติของครอบครัว พร้อมเป็นผู้นำในการพาสังคมปฏิบัติอย่างจริงจังมาโดยตลอด ความพอเพียงเริ่มต้นที่ครอบครัว เน้นลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลง มีการปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง กิจกรรมลดโลกร้อน มีการคัดแยกขยะเพื่อนำไปใช้ซ้ำและนำไปขาย อีกทั้งยังนำขยะเปียกและทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์บำรุงดิน มีวินัยในตนเอง เป็นผู้เคารพและปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมือง ตลอดจนจารีตประเพณีท้องถิ่น เป็นผู้ที่รับผิดชอบและดำรงและดูแลสังคมร่วมกันอย่างจริงจัง ดำรงตนด้วยความสุจริต นับเป็นผู้ที่ดำรงตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต กล้าตัดสินใจ และลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้องเปิดเผย โปร่งใส ภายใต้การตรวจสอบและกล้ารับผิดชอบในความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นตามมา จิตอาสาเป็นผู้ที่อุทิศตนและเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวมมาโดยตลอด ดูแลช่วยเหลือผลักดันยกระดับคุณภาพชีวิต เด็กและผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ ตลอดจนการดำรงชีพของชุมชนของประชาชน เรียกได้ว่ามีบทบาทในการทำกิจกรรมสาธารณะทุกกิจกรรม ความกตัญญูนับเป็นหญิงแกร่งที่มีความสำนึกรักบ้านเกิด แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษและผู้มีพระคุณ โดยยึดหลักธรรมของพระพุทธศาสนา และความถูกต้องดีงามมาเป็นแนวปฏิบัติตามหลักคุณธรรมห้าประการดังกล่าว ได้ขยายผลในเชิงประจักษ์สู่หมู่บ้านชุมชนองค์กรต่างๆ ทั้งระดับอำเภอและจังหวัด จนได้รับรางวัลเกียรติคุณด้านคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนศิลปวัฒนธรรมอย่างมากมาย ปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับคัดเลือกเป็นสตรีไทยคนแรกของจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานแม่หญิงอีสาน ยี่สิบ จังหวัด และเป็นตัวแทนยื่นหนังสือกับนายกรัฐมนตรีในวันสตรีสากลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นประธานบทบาทสตรีจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้นำการขับเคลื่อนการส่งเสริมความฉลาดทางอารมณ์ ด้วยทักษะสมองให้กับเด็กปฐมวัยจังหวัดศรีสะเกษเป็นต้นแบบหนึ่งในสี่จังหวัดนำร่องของประเทศไทย ในด้านการศึกษาในท้องถิ่นนับเป็นหัวแม่แรงหลักในการผลักดันก่อสร้างวิทยาลัยเทคนิคราศีสไลและผลักดันให้มีการสร้างสนามกีฬากลางประจำอำเภอราศีสไลจนสำเร็จ ด้วยความมุ่งมั่นเสียสละและความตั้งใจสำนึกรักบ้านเกิดที่ได้ร่วมดูแลรับใช้สังคมมาอย่างต่อเนื่อง ได้รับพระราชทานรางวัลระดับประเทศมากมายหลายด้าน และได้เข้าเฝ้ารับเสด็จหลายพระองค์ จังหวัดศรีสะเกษจึงได้ยกย่องเชิดชูให้นางผ่องศรี แซ่จึง เป็นคนดีศรีจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมต่อไป